ณป่าหิมพานต์อันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งเทพพรหมและอมนุษย์ สายลมเย็นพัดผ่านแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้า นางสวาหะ บุตรแห่งฤาษีอัจฉนา ยืนอยู่ท่ามกลางความสงบ ดวงตาของนางเลื่อนลอย ริมฝีปากค่อยๆเปิดออก โดยไม่รู้ตัวว่า โชคชะตาของโลกทั้งสามกำลังเริ่มต้นขึ้น ฤาษีอัจนา ผู้เป็นทั้งพ่อและครูแห่งนางสวาหะ เมื่อรู้ว่าบุตรสาวฝ่าฝืนบัญญัติแห่งธรรม ได้กระทำผิดอันใหญ่หลวง ด้วยดวงจิตเต็มไปด้วยโทสะ ท่านจึงชูไม้เท้าอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสู่ฟากฟ้า เอ่ยถ้อยคำสาป ตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะต้องชดใช้บาปด้วยชะตาที่มิอาจลบเลือน เสียงสวรรค์สะเทือน แสงทองพุ่งออกจากไม้เท้า และโชคชะตาแห่งโลกก็เริ่มพลิกผัน บนยอดเขาไกรราช สถานแห่งมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระอิศวรทรงรับรู้ถึงคำสาปแห่งฤาษีอัจนา และเพื่อให้สมดุลแห่งโลกยังคงดำรงอยู่ พระองค์จึงบัญชาให้พระพายเทพแห่งสายลมนำพระขันเทพศักดิ์สิทธิ์ลงไปยังครันของนางสวาหะ เพื่อกำเนิดหนึ่งเดียวแห่งพญาวานรผู้ไร้ผู้ใดต้านทานได้ เมื่อพระขันเทพแห่งพระอิศวรถูกซัดลงสู่ครันของนางสวาหะ ลำแสงแห่งสวรรค์ก็ส่องประกายลงมายังผืนโลก สายลมลูบไล้ต้นไม้ ใบหญ้าร่ายรำ แสงเรืองรองแผ่ออกจากครันของนาง ประกาศการมาถึงของผู้เป็นดั่งเทพกำเนิดใหม่ และในห้วงเวลานั้นเอง ลำแสงศักดิ์สิทธิ์พลันรวมตัวเหนือผืนแผ่นดิน เปล่งประกายเจิดจ้า ราวกับเปิดประตูฟากฟ้า แล้วท่ามกลางแสงนั้น เด็กวานรเผือกก็กำเนิดขึ้นจากปากนาง มิใช่ด้วยเลือดเนื้อแห่งมนุษย์ หากแต่เป็นพลังเทพอันสูงส่ง ร่างของเขาส่องแสงสีขาวบริสุทธิ์ ดวงตาลืมขึ้นครั้งแรก พร้อมกับแรงสถานสวงสวรรค์ ณ ยามที่ร่างวานรน้อยได้กำเนิดขึ้นบนโลก พลังการสว่างก็พลันเคลื่อนไหว แสงสว่างจากทิศทั้งแปดรวมศูนย์เหนือศีรษะของเขา แล้วหนุมานก็ลอยขึ้นจากพื้นดิน ร่างน้อยของเขาโอบล้อมด้วยออร่าสีเงินขาว ผมขนพลิ้วไหว ดังต้องลมแห่งสวงสวรรค์ มวลอากาศสงบนิ่ง เหล่าเทวะหยุดมอง ฟากฟ้ายอมจำนนต่อพลังของเทพวานรที่เพิ่งลืมตาดูโลก ณแดนเบื้องบน เสียงสังสวรรค์ดังกังวานไปทั่วท้องฟ้า ม่านเมฆเปิดออก เหล่าเทพผู้ยิ่งใหญ่เสด็จลงมายืนหลอม พระอินทร์ประทานอาวุธแห่งสายฟ้า พระพรหมวางมือลงบนเศียรมอบสติปัญญาอันล้ำลึก และพระอิศวรทอดสายตามองอย่างเงียบงัน ก่อนกล่าวถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ ด้วยฤทธานุภาพแห่งเทพทั้งปวง ขอเจ้าจงเป็นผู้กล้าผู้ตั้งมั่น องอาจเฉลียวฉลาด ไม่มีผู้ใดฆ่าได้ เป็นผู้พิทักษ์ธรรมะเหนือแผ่นดินและสวรรค์ หนุมาน เทพวานรผู้ถูกเลือกจึงได้รับพรมากล้นแต่ก่อกำเนิด ณป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์ วานรน้อยผู้เกิดจากพรสวรรค์เติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติ แม้ยังเป็นเพียงเด็ก แต่พละกำลังก็มหาศาลเกินกว่าจะคุมได้ หนุมานเริ่มวิ่งเล่น ดึงต้นไม้ โหนเถาวัลย์ซุกซนไปทั่ว เสียงหัวเราะของเขาดังสะท้อนป่าใหญ่ ประหนึ่งธรรมชาติกำลังเล่นด้วย โลกทั้งใบกำลังป้อนรับการถือกำเนิดของพญาวานรผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต เมื่อแสงสุดท้ายของวันสาดส่องผ่านปลายไม้ปลายหญ้า เงาร่างวานรน้อยยืนสงบนิ่งอยู่กลางผืนป่า เด็กผู้ถือกำเนิดจากฟ้าดินกำลังจะก้าวสู่เส้นทางแห่งตำนาน เงาของเขายาวใหญ่กว่ากาย ประหนึ่งพญาวานรผู้ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า บนเส้นทางนี้จะมีทั้งบททดสอบ มิตรแท้และศัตรู แต่เขาจะไม่หันหลังให้โชคชะตาอีกต่อไป เพราะเขาคือผู้ที่ถูกลิขิตให้ถือกำเนิดเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในตำนานบทแรก อย่าลืมกดติดตามจ้อกับ เอ ไอ เพื่อพบเรื่องราวบทต่อไปเร็วๆนี้